กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายนรเศรษฐ์ ศิริโรจนกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขตสิบสอง อำเภอปักธงชัยและอำเภอวังน้ำเขียว ท่านประธานครับ ที่ดินสปก.กำเนิดเกิดขึ้นมาให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรของเรา ใช้ทำอยู่ทำกิน มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แต่ทำไมครับพี่น้องเกษตรกร ถึงยังจนยังเป็นหนี้นอกระบบกันมากมาย เขาฝากความหวังมากับผมครับ และเขาถามกับผมว่าที่ดินที่เขาถือครองกรรมสิทธิ์ในรูปแบบของสปก.นี้ จะสามารถหรือมีโอกาสที่จะเป็นเอกสารสิทธิ์ที่ทำให้เขาสามารถนำไปทำธุรกรรม กับธนาคารหรือว่าพูดง่ายๆคือไปกู้ยืมหรือเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้หรือไม่ ซึ่งเขาจำเป็นจะต้องใช้ในการหมุนเวียนในการซื้อปุ๋ยซื้อยา และก็มาทำการเกษตรเพราะว่าไม่งั้น ในปัจจุบันเขาก็จะไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ แล้วก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบซึ่งดอกเบี้ยปกติก็จะราคาสูงนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งพื้นที่ในสปก.ปัจจุบันเนี่ยนะครับท่านประธาน ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่า ส่วนมากที่ดินสปก.ตกไปอยู่ใน มือของคนบางกลุ่ม ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับเฉพาะในพื้นที่ของผมในปักธงชัยในวังน้ำเขียว นามสกุลเดียวกันครับท่านประธานครับ ถือครองที่ดินกรรมสิทธิ์สปก.เนี่ย หลายร้อยไร่ เป็นไปได้ยังไงครับท่านประธาน ส่วนคนที่จนจริงๆเนี่ยกลับต้องไปเช่าที่ดินสปก.เหล่านั้นนี่แหละครับ ทำไร่ทำสวนปลูกอ้อยปลูกมัน ผมขอสไลด์ด้วยนะครับ ประเด็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือในพื้นที่นะครับเป็นปัญหาการทับซ้อนของแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน ตามพระราชกฤษฎีกาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากครับ กว่า แปดสิบสอง หมู่บ้าน ในตำบลไทยสามัคคีตำบลวังน้ำเขียวในอำเภอวังน้ำเขียว รวมไปถึง อำเภอเสริงสางอำเภอคอนบุรี ของจังหวัดนครราชสีมาเองแล้วก็อำเภอนาดี ของจังหวัดปราจีนบุรีด้วยครับ ด้วยเหตุนี้ ทางกองทัพภาคที่สอง และก็สำนักงานกอรมนภาคที่สอง ได้เสนอแนะให้กรมป่าไม้ในขณะนั้น แก้ไขแผนที่แนบท้าย แนวเขตของปีสองสี่นี้ให้ถูกต้องตามความเป็นจริงเนื่องจากว่ามีการทับซ้อนของพื้นที่ความมั่นคง และโครงการพระราชดำริในหลายๆตำบลครับ จึงได้ทำให้มีการเข้าไปรังวัดปักเสา สำรวจแนวเขต ทำแผนที่ขึ้นมาใหม่ และก็ทำแล้วเสร็จ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นี้ หรือเขาเรียกกันว่าเป็น แนวเขตของปี สี่สิบสาม ครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างในอำเภอวังน้ำเขียวอำเภอเดียวครับ มีพื้นที่ สองจุดหก แสนไร่นะครับ ที่ ถูกปกคลุมไปด้วย ป่าสงวน รวมถึงในตำบลไทยสามัคคีครับ ที่ดินสองในสาม กลายเป็นป่าและอุทยานไปเรียบร้อยครับ ทั้งที่ตามจริงแล้วเนี่ยตำบลนี้ถูกก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ สมัยก่อนเป็นบ้านคนเป็นวัดเป็นแม้กระทั่งหน่วยงานราชการมีหลักฐานชัดเจนครับ เขาไปอยู่ในพื้นที่เนี่ย ก่อนที่ กฎหมายจะประกาศใช้ในปีสองสี่เนี่ยหลายสิบปีนะครับทำให้ชาวบ้านเหล่านี้เนี่ยมีปัญหาในการดำรงชีวิต ที่เอกสารสิทธิ์เนี่ยไม่สามารถขับเคลื่อน เปลี่ยนสินทรัพย์ให้เป็นทุนได้ และก็ยังต้องถูกดำเนินคดีถูกขับไล่ที่อีก บัดนี้นะครับจริงๆเหลือขั้นตอนอีกไม่มาก เพราะว่าได้เริ่มจากคณะรัฐมนตรีชุดที่แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพียงแต่ว่าเหลือแค่ในปัจจุบันนี้นะครับ เหลือแค่ได้นำเข้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เนี่ยแหละครับเพื่อจะพิจารณาต่อไป เพื่อจะออกเป็นพระราชกฤษฎีกา แก้ไขแนวเขตเพื่อแนบท้ายจากพระราชกฤษฎีกาของปีสองสี่ที่ประกาศไว้ เรียบร้อยแล้วข้างต้น เพราะว่าชาวบ้านนะครับตอนนี้เนี่ยเดือดร้อนกับแผนที่ที่ขีดผิด ทำให้เสียโอกาสในการ ที่อยู่อาศัยนะครับรวมถึงถูกรื้อถอนบ้านเรือนเสียเงินเสียทองรวมถึงเสียค่าปรับเองนะครับ มีชาวบ้านถูกดำเนินคดีแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่าสามร้อยครัวเรือน ดูจากในสไลด์ก็จะเห็นนะครับว่า แผนที่บางช่วงเนี่ยเป็นป่า แต่ว่าอุทยานก็ไม่ได้ขีดเส้นคุมไปถึงป่าแต่บางช่วงเนี่ยครับเป็นบ้านคนแต่แนวเขตก็ยังไปขีดทับ ใน ตำบลหลายๆตำบลในอำเภอวังน้ำเขียวนะครับซึ่งพี่น้องเราตอนนี้ต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวงครับ ขออนุญาตอีกหนึ่งสไลด์ขึ้นมาเลยครับ สไลด์นี้นะครับจริงๆแล้วเป็นพื้นที่ของป่าไม้ครับท่านประธานครับ ลองมองดู ก็เป็นภูเขา แต่อาจจะดูไม่เหมือนเป็นภูเขาซะทีเดียวนะครับสังเกตเห็นไอ้ที่วงกลมข้างในก็จะเป็นวัดนะครับเป็นสถานปฏิบัติธรรม ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับท่านประธานครับ จริงๆแล้ว วัด ก็ได้ตั้งมานานแล้วนะครับมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ในช่วงที่ผ่านมาถนนทางขึ้นวัดชำรุดเสียหายนะครับก็มีชาวบ้านผู้ใจบุญเนี่ยแหละครับ ซึ่งถูกว่าจ้างโดยแม่ชีเนี่ยแหละครับไปจ้างชาวบ้านมาไถที่เพื่อปรับถนนให้ ญาติโยมเนี่ยสามารถขึ้นไปสักการะ ที่วัดได้นะครับแต่ก็ยังมีฝ่ายปกครองเนี่ยแหละครับไปแจ้งจับดำเนินคดีกับคนที่เข้ามาปรับพื้นที่ถนนทางซึ่งถนนทางเหล่านี้นะครับมันอยู่มา สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้ว นะครับสุดท้ายท้ายสุด คนที่เขาไปปรับพื้นที่ให้ เขาจำเป็นจะต้องขึ้นศาลถูกดำเนินคดีนะครับ ติดคุกปัจจุบันนี้ก็คือรอลงอาญาอยู่นะครับและที่สำคัญคือ รถที่เป็นเหมือนเครื่องมือทำมาหากินนะครับก็ต้องถูกยึดไปด้วย เหมือนกับเป็นของกลางนะครับ ถามว่าความยุติธรรมอยู่ตรงไหนครับ ทำไมตาสีตาสายังต้องเป็นผู้ที่รับผิดรับโทษครับ เคสนี้เนี่ยผมมองแล้วไม่ได้ต่างอะไรกับยายที่เขาไปเก็บเห็ดในป่าเลยครับ เจ้าหน้าที่ใช้บรรทัดฐานอะไรมาตัดสินว่าควรจะดำเนินคดีกับใครโทษหนักหรือเบา กฎหมายที่ออกมาเนี่ย เอาไว้ใช้แค่กับคนจนหรือเปล่าครับท่านประธานฝากให้ท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งแก้ไขปัญหาที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดข้างต้นนี้ด้วยขอบคุณมากครับ